ในยุคปัจจุบันนี้โดรนได้กลายเป็นหนึ่งในเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุดในการสำรวจและบันทึกเหตุการณ์ต่างๆจากมุมมองที่มนุษย์ไม่สามารถเข้าถึงได้มาก่อน นอกเหนือจากการใช้เพื่อถ่ายทำภาพยนตร์หรือสำรวจพื้นที่แล้ว โดรนก็ยังบันทึกภาพเหตุการณ์และสิ่งที่ไม่ธรรมดาได้ โดยหลายครั้งสิ่งที่โดรนได้ถ่ายนั้นก็ถือว่าเป็นเรื่องราวลึกลับและน่าทึ่งที่สร้างความตื่นตระหนกแก่ผู้ที่ได้พบเห็น และในคลิปวิดีโอนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปดูภาพถ่ายวิดีโอที่โดรนสามารถถ่ายมาได้ ต้องบอกเลยนะครับว่าในแต่ละวิดีโอมันเป็นเรื่องที่น่าเหลือเชื่อจริงๆ ซึ่งโดรนเนี่ยจะจับภาพอะไรแปลกๆได้บ้างนั้น เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันในวิดีโอนี้ได้เลย แต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้กับช่อง COINER X1 กันด้วยนะครับ พบซากเรืออับปางโบราณใต้ทะเลสาบ ในทะเลสาบมิชิแกนสหรัฐอเมริกา การสำรวจด้วยโดรนเนี่ยได้เปิดเผยซากเรือที่จมอยู่ใต้ผิวน้ำใสสะอาด ซากเรือนั้นถูกมองเห็นอย่างชัดเจนผ่านกล้องของโดรนที่บินอยู่เหนือน้ำ ซากเรือนี้คาดว่าเป็นหนึ่งในเรือขนส่งสินค้าที่สูญหายไปในช่วงปลายศตวรรษที่ 19 ในช่วงเวลานั้นเรือหลายลำประสบปัญหาอุบัติเหตุเนื่องจากสภาพอากาศที่เลวร้าย การที่โดรนเนี่ยสามารถจับภาพเรืออับปางได้ในวันนี้ทำให้นักวิทยาศาสตร์และนักโบราณคดีสามารถสำรวจเพิ่มเติมได้ว่ามันเนี่ยเป็นเรืออะไรและมีประวัติอย่างไร ซึ่งสิ่งที่น่าสนใจเกี่ยวกับซากเรือที่โดรนเนี่ยค้นพบก็คือ สภาพของมันเนี่ยยังคงสมบูรณ์มากเมื่อเทียบกับระยะเวลาที่มันจมอยู่ใต้น้ำซากเรือเนี่ยยังคงมีรูปร่างและโครงสร้างที่สามารถระบุได้อย่างชัดเจน ซึ่งนี่ก็เป็นผลมาจากอุณหภูมิเย็นจัดของทะเลสาบที่ช่วยรักษาสภาพของมันเอาไว้ ซึ่งการค้นพบในครั้งนี้ได้สร้างความสนใจให้กับชุมชนวิทยาศาสตร์และนักโบราณคดีในการวางแผนที่จะดึงซากเรือนี้ขึ้นมาเพื่อศึกษาเพิ่มเติม ปรากฏการณ์สัตว์ประหลาดเนสซี่ที่ทะเลสาบล็อกเนส ในสกอตแลนด์ทะเลสาบล็อกเนสเนี่ยเป็นที่รู้จักกันในเรื่องของตำนานเนสซี่หรือว่าสัตว์ประหลาดแห่งทะเลสาบล็อกเนสตำนานนี้นะครับได้เริ่มต้นขึ้นตั้งแต่ศตวรรษที่ 6 โดยมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับสัตว์ขนาดใหญ่ที่เคลื่อนไหวอยู่ใต้น้ำโดรนที่ถูกใช้ถ่ายเพื่อทำสารคดีในพื้นที่ก็สามารถจับภาพการเคลื่อนไหวใต้น้ำได้ ซึ่งมันไม่สามารถอธิบายได้เลยว่ามันคือการเคลื่อนไหวของสิ่งมีชีวิตชนิดไหน โดยสิ่งที่เห็นในวิดีโอเนี่ยดูเหมือนว่าจะเป็นเงารูปร่างขนาดใหญ่ที่ว่ายน้ำใต้ผิวน้ำซึ่งบางส่วนของร่างนั้นนะครับก็ยื่นออกมาราวกับครีบใหญ่ โดยทำให้เกิดข้อถกเถียงกันว่ามันอาจจะเป็นสิ่งที่คล้ายคลึงกันกับสัตว์ดึกดำบรรพ์เหตุการณ์นี้ทำให้ผู้เชี่ยวชาญหลายคนเนี่ยเข้ามาวิเคราะห์ภาพที่โดรนบันทึกได้ บางคนก็เชื่อว่าเป็นแค่เงาของวัตถุใต้น้ำหรือกลุ่มปลา แต่บางคนก็ยังเชื่อว่ามันอาจจะเป็นสัตว์ประหลาดที่หลบซ่อนอยู่ในทะเลสาบแห่งนี้มานานหลายกว่าศตวรรษ ภาพที่ถ่ายได้นั้นแม้ว่ามันจะไม่ชัดเจนพอที่จะยืนยันว่ามันเป็นสัตว์ประเภทใด แต่เพียงพอที่จะสร้างความตื่นเต้นให้กับผู้เชื่อในตำนาน พบโครงกระดูกยักษ์ในหุบเขาแอริโซนา เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อโดรนเนี่ยถูกใช้ในการสำรวจพื้นที่หุบเขาที่แห้งแล้งในรัฐแอริโซนาของสหรัฐอเมริกา ขณะที่โดรนกำลังบินอยู่เหนือลำธารแห้ง มันก็ได้จับภาพวัตถุบางอย่างที่อยู่ใต้ดินลึก ซึ่งปรากฏว่าเป็นโครงกระดูกขนาดใหญ่ และเมื่อขุดลงไปนักสำรวจก็พบว่าโครงกระดูกมนุษย์นี้มีขนาดใหญ่กว่ามนุษย์ทั่วไปถึง2เท่า โดยบางคนเนี่ยก็เชื่อว่ามันเป็นซากศพของยักษ์ในตำนานที่กล่าวถึงในเรื่องเล่าของชนเผ่าพื้นเมืองอเมริกา ซึ่งการค้นพบนี้ยังเป็นเรื่องที่ถกเถียงกันในวงการวิทยาศาสตร์ บางคนก็มองว่าโครงกระดูกมนุษย์นี้นะครับอาจจะเป็นของสัตว์ดึกดำบรรพ์ที่มีโครงสร้างคล้ายกันกับมนุษย์ หรืออาจจะเป็นผลมาจากการกลายพันธุ์ของมนุษย์เองก็เป็นได้ ในขณะที่คนอื่นๆก็เชื่อว่ามันอาจจะเป็นส่วนหนึ่งของอารยธรรมที่หายสาบสูญไป โครงสร้างกระดูกนี้ได้รับการส่งต่อไปยังห้องแลบเพื่อทำการวิจัยและตรวจสอบ DNA แต่จนถึงปัจจุบันนี้ก็ยังไม่มีข้อสรุปที่แน่ชัดว่าโครงกระดูกนี้เนี่ยเป็นของใครหรือสิ่งใด การเผชิญหน้ากับ UFO ในป่าลึก โดรนตัวหนึ่งนะครับถูกใช้ในการสำรวจพื้นที่ป่าลึกในประเทศบราซิล ในขณะที่บินอยู่เหนือยอดไม้ โดรนเนี่ยก็ได้บันทึกภาพวัตถุลึกลับที่เคลื่อนตัวอย่างรวดเร็วบนท้องฟ้า วัตถุดังกล่าวเนี่ยมีรูปร่างกลมและสะท้อนแสงแปลกๆ ซึ่งไม่ตรงกับลักษณะของเครื่องบินหรือว่าโดรนอื่นๆที่รู้จักในโลก หลังจากนั้นไม่นานนะครับวัตถุดังกล่าวก็ได้หายไปอย่างไร้ร่องรอย ก่อนที่โดรนเนี่ยจะสูญเสียสัญญาณ ซึ่งเหตุการณ์นี้ได้รับความสนใจจากผู้เชี่ยวชาญในด้านของ UFO ทั่วโลก และก่อให้เกิดการถกเถียงกันว่าวัตถุดังกล่าวเนี่ยเป็นเพียงเครื่องบินทหารที่ไม่ระบุตัวตน หรือว่าเป็นยานอวกาศจากนอกโลก โดยนักวิทยาศาสตร์บางส่วนนะครับก็พยายามที่จะวิเคราะห์ภาพที่โดรนเนี่ยถ่ายมาเพื่อหาคำตอบที่ชัดเจน แต่จนถึงในตอนนี้ก็ยังไม่มีใครสามารถอธิบายได้อย่างชัดเจนว่านี่เนี่ยมันคืออะไร การพบหมู่บ้านร้างลึกลับกลางป่าทึบ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในป่าทึบแถบอเมซอนในประเทศเปรู โดยโดรนเนี่ยนะครับถูกส่งขึ้นไปสำรวจพื้นที่ที่แทบจะไม่มีผู้ใดเข้าถึง เนื่องจากมันเป็นป่าทึบและเขียวชอุ่ม การบินสำรวจนี้เริ่มต้นค้นหาหลักฐานของการดำรงอยู่ของเผ่าพันธุ์เมืองที่หายสาบสูญไป แต่อย่างไรก็ตามสิ่งที่โดรนจับภาพได้เนี่ยกลับไม่ใช่เพียงร่องรอยของเผ่าพื้นเมืองเท่านั้น แต่เป็นภาพของหมู่บ้านร้างขนาดใหญ่ที่ซ่อนอยู่กลางป่า โดยหมู่บ้านนี้ประกอบไปด้วยกระท่อมหลังใหญ่และโครงสร้างที่ดูเหมือนจะเป็นอาคารหลักๆหลายหลัง แม้ว่าเวลาเนี่ยจะผ่านไปนานหลายปี แต่หมู่บ้านนี้ก็ยังคงสภาพดีราวกับเพิ่งถูกสร้างทิ้งไว้ไม่นาน และเมื่อทีมสำรวจเนี่ยไปยังสถานที่ดังกล่าวตามภาพจากโดรนแล้ว พวกเขาก็พบว่ามันไม่มีหลักฐานของการอยู่อาศัยของมนุษย์ที่ชัดเจน ไม่มีสิ่งของหรือเครื่องใช้ที่บ่งบอกถึงยุคสมัยที่แน่นอน แต่สิ่งที่แปลกก็คือมันไม่มีสัญญาณของสัตว์ป่าที่เคยเข้ามาอาศัยหรือว่าทำลายโครงสร้างพื้นฐานต่างๆของหมู่บ้านเลย โดยนักวิจัยเริ่มตั้งคำถามเกี่ยวกับความเป็นไปได้ว่าหมู่บ้านนี้อาจจะเคยถูกใช้เพื่อวัตถุประสงค์ที่ไม่ธรรมดา อย่างเช่นพิธีกรรมทางจิตวิญญาณของชนเผ่าพื้นเมืองในอดีต หรืออาจจะเป็นที่ตั้งของกลุ่มคนลึกลับที่หายสาบสูญไป โดยการค้นพบหมู่บ้านร้างนี้ก็นำไปสู่การวิจัยเพิ่มเติม แต่จนถึงในปัจจุบันก็ยังไม่มีข้อสรุปที่แน่ชัดเกี่ยวกับต้นกำเนิดหรือว่าประวัติของหมู่บ้าน นักโบราณคดีกำลังวิเคราะห์โครงสร้างทางสถาปัตยกรรมและการศึกษาร่องรอยทางวัฒนธรรมที่อาจจะบ่งบอกถึงความเป็นอยู่ของผู้คนที่อาศัยในพื้นที่นั้นๆ ภาพการระเบิดของภูเขาไฟที่ยังไม่เคยมีใครเห็นมาก่อน ซึ่งโดรนเนี่ยนะครับมีบทบาทที่สำคัญในการสำรวจธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นการเข้าถึงด้วยตนเองหรือการบันทึกภาพหนึ่งในเหตุการณ์ที่น่าทึ่งที่สุดนะครับก็คือการบันทึกภาพของการระเบิดภูเขาไฟในประเทศไอซ์แลนด์ซึ่งเกิดขึ้นอย่างกระทันหันในขณะที่นักวิทยาศาสตร์ใช้โดรนบินสำรวจพื้นที่ภูเขาไฟที่ยังไม่เคยระเบิดมาก่อนโดรนเนี่ยสามารถที่จะจับภาพช่วงเวลาที่ภูเขาไฟเริ่มปะทุได้พอดีโดยภูเขาไฟนั้นก็ปล่อยลาวาและควันขนาดมหึมาออกมาในทันทีโดรนก็สามารถบันทึกภาพใกล้ชิดมากกว่าเครื่องมืออื่นๆทำให้นักวิจัยนะครับได้รับข้อมูลที่สำคัญอย่างยิ่งเกี่ยวกับการปะทุของภูเขาไฟในครั้งนี้ซึ่งสิ่งที่โดดเด่นในการบันทึกครั้งนี้นะครับก็คือโดรนสามารถบินอยู่ในจุดที่มนุษย์เนี่ยไม่สามารถเข้าถึงได้อย่างปลอดภัยและก็ได้บันทึกภาพลาวาที่พวยพุ่งออกมาจากภูเขาไฟซึ่งก็ถือว่าเป็นภาพที่หาดูได้ยากมากนอกจากนี้ยังได้ภาพจากมุมสูงที่แสดงให้เห็นถึงความกว้างใหญ่ของลาวาที่ไหลออกมาและภูมิทัศน์ที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วนักวิทยาศาสตร์สามารถใช้ข้อมูลเหล่านี้ในการวิเคราะห์พฤติกรรมของภูเขาไฟและเตรียมความพร้อมสำหรับการระเบิดในอนาคตได้โดยการบันทึกของโดรนเนี่ยก็ทำให้การศึกษาภูเขาไฟมีประสิทธิภาพมากขึ้นและช่วยให้เข้าใจเกี่ยวกับธรรมชาติของการระเบิดในระดับที่ลึกซึ้งมากขึ้นข้อมูลนี้นะครับยังสามารถนำไปใช้ในการป้องกันภัยธรรมชาติและคาดการณ์การระเบิดในอนาคตได้ซึ่งก็มีความสำคัญต่อการช่วยชีวิตผู้คนในพื้นที่เสี่ยงภัย การพบพืชหายากบนภูเขา โดรนเนี่ยถูกใช้ในการสำรวจพื้นที่ภูเขาสูงชันในประเทศเนปาลที่ซึ่งนักวิจัยนะครับพยายามค้นหาพืชพันธุ์ที่หายากไม่สามารถพบเห็นได้ง่ายในที่ราบปกติและในขณะที่โดรนกำลังบินสำรวจบริเวณภูเขาไฟที่ไม่เคยมีการเข้าถึงมาก่อนโดรนก็ได้ไปบันทึกภาพพืชชนิดหนึ่งที่มีลักษณะเฉพาะซึ่งก็ไม่คุ้นเคยในวงการพฤกษศาสตร์โดยโดรนเนี่ยสามารถบันทึกภาพใบภาพดอกและก็ลำต้นของพืชชนิดนี้ได้อย่างชัดเจนซึ่งนักพฤกษศาสตร์นะครับก็ได้ยืนยันว่าพืชชนิดนี้อาจจะเป็นพืชที่สูญหายไปจากการบันทึกทางวิทยาศาสตร์มานานหลายศตวรรษพืชที่พบเนี่ยก็มีลักษณะใบแปลกประหลาดและดอกที่มีสีสันสดใสซึ่งก็ไม่เคยถูกบันทึกมาก่อนในพืชพันธุ์ท้องถิ่นโดยการค้นพบนี้ทำให้นักวิทยาศาสตร์ตื่นเต้นและก็มีแผนที่จะสำรวจพื้นที่เพิ่มเติมเพื่อทำการเก็บตัวอย่างของพืชชนิดนี้การค้นพบในครั้งนี้ก็อาจจะนำไปสู่การศึกษาพืชที่มีความสามารถพิเศษในการเจริญเติบโตในสภาพแวดล้อมที่ยากลำบากโดยสามารถเป็นกุญแจสำคัญในการพัฒนาการเกษตรในพื้นที่ประสบปัญหาสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว นอกจากนั้นการศึกษาพืชที่หายากนี้ก็ยังช่วยในการสร้างความเข้าใจในด้านของการเจริญเติบโตของพืชในสภาวะธรรมชาติที่หลากหลาย และอาจจะช่วยให้มนุษย์สามารถพัฒนาวิธีการเพาะปลูกที่เหมาะสมกับพื้นที่ที่มีทรัพยากรจำกัด การบันทึกภาพปรากฏการณ์สัตว์รวมฝูงที่ผิดปกติ ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาโดรนเนี่ยได้ถูกใช้ในการติดตามพฤติกรรมของสัตว์ป่าหนึ่งในการค้นพบที่แปลกประหลาดที่สุดก็เกิดขึ้นเมื่อโดรนนะครับบินอยู่บนเหนือทุ่งหญ้าในประเทศแอฟริกาใต้โดรนเนี่ยก็สามารถบันทึกภาพฝูงช้างจำนวนมากที่กำลังเดินเป็นขบวนในลักษณะกลมซึ่งก็เป็นพฤติกรรมที่ไม่ปกติสำหรับสัตว์ประเภทนี้เนื่องจากช้างส่วนใหญ่จะเคลื่อนไหวไปในทิศทางตรงและไม่ใช่การเดินเป็นวงกลมโดยนักวิทยาศาสตร์ที่ได้ดูภาพนี้ก็ตั้งข้อสงสัยว่าอาจจะเกิดจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อมหรือผลกระทบจากสิ่งแวดล้อมที่ทำให้สัตว์เนี่ยเปลี่ยนพฤติกรรมบางคนก็เสนอว่ามันอาจจะเป็นสัญญาณของความเครียดที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศที่กระทบต่อที่อยู่อาศัยของช้างในขณะที่อีกฝ่ายเสนอว่ามันอาจจะเป็นเพียงพฤติกรรมชั่วคราวที่เกิดขึ้นจากการรวมกลุ่มเพื่อป้องกันภัยจากนักล่าภาพจากโดรนเนี่ยนะครับก็แสดงให้เห็นถึงความเป็นไปได้ในการใช้เทคโนโลยีเพื่อศึกษาและทำความเข้าใจพฤติกรรมสัตว์ในธรรมชาติโดยในกรณีนี้การบันทึกของโดรนนะครับก็ทำให้นักวิทยาศาสตร์มีข้อมูลที่ชัดเจนและสามารถติดตามการเปลี่ยนแปลงของพฤติกรรมสัตว์ในช่วงเวลาต่างๆได้ซึ่งถือว่าเป็นข้อมูลที่หายากและสำคัญอย่างยิ่งในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม การบันทึกภาพเมืองใต้น้ำที่หายสาบสูญ โดรนลำหนึ่งนะครับได้กลายเป็นเครื่องมือที่สำคัญในการสำรวจพื้นที่ที่มนุษย์ไม่สามารถเข้าถึงได้ด้วยตาเปล่าและหนึ่งในการค้นพบที่น่าตื่นตาตื่นใจก็คือการบันทึกภาพของเมืองใต้น้ำที่ถูกลืมไปนานหลายศตวรรษเหตุการณ์นี้นะครับเกิดขึ้นในทะเลสาบชางหูในประเทศจีนซึ่งในอดีตก็เคยเป็นพื้นที่ที่อยู่อาศัยของอาณาจักรเก่าแก่แต่ถูกน้ำท่วมหลังจากการสร้างเขื่อนในช่วงทศวรรษปี 1950 โดรนนั้นก็ถูกส่งไปสำรวจใต้น้ำลึกขณะที่มันเนี่ยสามารถบันทึกภาพของซากเมืองโบราณที่จมอยู่ใต้น้ำได้ซากเมืองนี้ก็ยังคงมีความสมบูรณ์อย่างน่าทึ่งทั้งอาคารสิ่งก่อสร้างและวัดที่แสดงถึงวัฒนธรรมโบราณโดยเมืองใต้น้ำนี้กลายเป็นหลักฐานสำคัญที่แสดงให้เห็นว่าการพัฒนาทางสถาปัตยกรรมและศิลปะวัฒนธรรมของชาวจีนในอดีตเป็นสิ่งที่สวยงามถึงแม้ว่าจะถูกน้ำท่วมก็ยังคงสามารถศึกษาประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมจากมันได้โดยการค้นพบในครั้งนี้ก็ทำให้นักโบราณคดีและนักประวัติศาสตร์มีความสนใจในการศึกษาเมืองใต้น้ำเพิ่มเติมโดยเฉพาะในพื้นที่ที่เคยเป็นอารยธรรมเก่าแก่และมีความสำคัญทางประวัติศาสตร์การบันทึกภาพใต้น้ำได้โดยโดรนนี้นะครับก็ยังสามารถใช้เพื่อสร้างแบบจำลอง3มิติของเมืองเพื่อศึกษารายละเอียดและสถาปัตยกรรมและวัฒนธรรมที่สูญหายไปได้ โดยรวมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องราวของภาพอันน่าทึ่งที่โดรนถ่ายมาได้ที่ผมได้นำมาเล่าสู่คุณผู้ชมฟังในคลิปวิดีโอนี้ ซึ่งการใช้โดรนในงานวิจัยหรือสำรวจพื้นที่ที่ยากต่อการเข้าถึง ไม่เพียงแต่ช่วยให้เราเนี่ยเห็นสิ่งที่ไม่เคยมีใครเห็นมาก่อน แต่ยังช่วยในการศึกษาอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม และวัฒนธรรมที่สำคัญของโลกอย่างมีประสิทธิภาพ การค้นพบสิ่งเหล่านี้เปิดโอกาสให้เกิดการวิจัยเพิ่มเติมในหลาย ๆ ด้าน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการอนุรักษ์ธรรมชาติ และการศึกษาประวัติศาสตร์ของมนุษย์ และสิ่งมีชีวิตต่าง ๆ บนโลกนี้ โดยรวมก็ประมาณนี้นะครับ หากชอบใจหรือคลิปนี้เป็นประโยชน์ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับช่อง Coiner X1 กันด้วยนะ ในวิดีโอหน้าผมจะเอาเรื่องราวอะไรมาเล่าสู่คุณผู้ชมฟังอีก ต้องติดตามเพื่อรอรับชมกันต่อไป แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ